Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผมก็วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ใน ไอ ดี อ่า อ่า ไอ ดี ของลูกกระจอกของลุงเองนะครับผม ก็เราจะมารีวิวนะครับผมอ่าเจ้าตัวริมูรุนะครับผมเป็นอ่าตัวละครที่ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเหมือนหยดหยดน้ำนะครับผมหรือว่าหยดเกลือก็ได้ครับผม หยดเกลือหรือหยดน้ำดีครับผมชื่อว่าริมุรุนะวันนี้เรามาจะมารีวิวในร่าง Ultra นะแต่เป็น Ultra Master แล้วนะครับผมคือ Max แล้วครับผมเดี๋ยวก็รอตัวจุติก็จับจุติแล้วก็สลับเป็น hyper นะครับผมตัวนี้ใช้ hyper จะดีกว่านะครับผมก็เพราะว่ามีความสามารถนะฮะความสามารถฟื้นพลังนะครับผมความสามารถ hyper นะครับผมไปเราไปอ่านรายละเอียดของมันกันเลยนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยกว้างสามร้อยจุดนะ cooldown สิบสองวินะครับผมเป็น skill ที่แบบว่าฟื้นฟูพลังชีวิตนะฮะแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นพื้นที่นะครับผมไม่ใช่พื้นที่นะพื้นที่พื้นที่นะฮะอ่ะก็ skill มันก็จะเหมือนพวกจระเข้หรือเป็นพวกอ่าพิโก้นะครับผมหรืออ่าเป็นตัวบราวอึดอาดนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็ skill ค่อนข้างจะดีนะ skill หนึ่ง cooldown สิบสองวินะ hyper ก็สิบสองวินะครับผมอ่ะส่วน skill สองนี่สิน่าสนใจนะยกเลิกอมตะสี่วินาทีนะฮะแล้วก็สร้างความเสียหายสามสิบสามเท่านะครับผมแล้วก็เป็นโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังเอาละสิครับ skill สองกว้างสามร้อยยี่สิบจุดนะ cooldown แปดวินะค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะสำหรับ Ultra แต่ถ้า hyper ครับหกวิครับค่อนข้างน้อยเลย skill สองนี่คือตีกระเด็นรัวๆแล้วก็ยกเลิกรัวๆเลยนะครับผมยกเลิกอมตะรัวๆเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าริมูรุนะครับผมอ่ะส่วนเกียร์ก็เกียร์ก็ใส่เซตนี้ได้เลยนะเกียร์เซตนี้ก็ผมคิดว่าทุกคนนี่ก็พอจะมีนะสำหรับเกียร์อ่าอ่าค้อนสุดแกร่งของรีโอนาร์ดแล้วก็รองเท้านี่คือช่วงใหม่ๆเนี่ยใครที่เล่นเนี่ยอ่าช่วงเกียร์เจ็ดดาวมาเนี่ยเขาก็แจกนะคิดว่าน่าจะมีกันทุกคนนะอ่าช่องท้ายก็เลือกใส่ได้เลยเป็นกระเป๋าออก skill ก็ได้นะครับผมอ่าก็ลองเลือกกันดูนะครับผมส่วนถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาก็ค้อนนะครับผมค้อนนะฮะค้อนแล้วก็โล่แห่งการปกป้องแล้วก็กระเป๋าออก skill ได้เลยนะครับผมก็จะจะแบกแร่นิดนึงนะครับผมเพราะว่าแร่ธาตุอ่าเดิมของมันเนี่ยก็ พันสามร้อยยี่สิบ นะครับผมอ่าก็ มันเป็น Ranger ที่มีพลังโจมตีกายมา เจ็ดแสนสองหมื่น นะพลังชีวิตมาเจ็ดล้านสามนะครับผมจุดยืนของมันเนี่ย อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมยืนอยู่ที่จุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็คือโดน damage เต็มๆเลยทีเดียวนะฮะผมก็ ก็เน้นเน้นเน้นใส่อ่าเป็นเลือดมาก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเกียร์นะก็เป็น Ranger ที่เดินช้านะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน stage หลักกันเลยนะครับผมว่า อ่า skill ของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมเอาตัวซากุระมาด้วยนะเผื่อที่จะลองดู combo นะครับผม combo คอมจอยนะฮะเออว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะไป เราไปดูกันเลยฮะเจ้าลิ มุรุนะครับผมอ่า ลิมุรุนะครับผมไปกันเลย ไปฮะไปฮะผมปลดไปตัวเดียวก่อนนะ ตัวเดียวเดินมาเลยครับผมเดินมาเลยครับผม ฟึบโอ้โหแปลงร่างนี่ยิงมาไกลอยู่นะแต่เลือดลดประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill สองมันนะ skill สองของมันเรามาดู skill สองของมันนะนี่ครับตีกระเด็นนะตีกระเด็นโอ้โห ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียว ดูครับผม นี่ฮะอ้าแปลงร่างเป็นคนแล้วก็ ปล่อย skill สองนะอ่ะ skill หนึ่ง skill หนึ่งมาเป็น Ranger buff หน้าป้อมด้วยสี่ตัวนี้ buff หน้าป้อมด้วยแล้วก็เดินมานะฮะฟื้นฟูพลังชีวิตตั้งแต่หน้าป้อมเลยนะเออ โอ้โหว่ะ ก็โหดอยู่นะครับผมเนี่ย โอ้โหครับผมแหม นี่ครับผมแปลงร่างแล้วก็ตีนะฮะ ค่อนข้าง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 ใช้ได้เลยนะแล้วก็ค่อนข้าง เก่งเลยนะผมว่าเนี่ยคือ ผมให้เนี่ยเป็นอันดับสองรองจากมิลิมกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าตัวริมูรุนะครับผมไป ไปดูอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะปล่อยซากุระออกมาควบคู่ด้วยนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นอย่างไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าริมูรุนะออกมาปุ๊บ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 มา buff ทั้งคู่เลยอมตะกับเพิ่มพลังชีวิตครับเอามาสิครับผมเออ ฟาดเข้าไปโอ้โห ผมอยากรู้ว่ามันมันจะมันจะติด critical ขนาดไหนนะ อ่าตีพื้นที่ขนาดไหนนะครับผม ซากุระมันก็ออก skill แรงเกินโอ้โหมันก็แรงด้วยกันนะฮะ โอ้โหแล้วก็ได้พลังชีวิตมาด้วยโอ้โหดูดีฮะ มันเห็นไม่ค่อยชัดนะเราต้องแบบ ไปที่อันนี้ไหมที่ พี วี พี หรือเปล่าเดี๋ยวไปอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ อืม เดี๋ยวขอไปลองที่ด่าน hard ดีกว่า ด่าน hard ด่านหนึ่งนะ ไอ ดีนี้เขายังไม่ได้เล่นไว้เลยนะฮะ ผมไปดูดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับด่าน hard ด่าน hard นะครับผมไปริมูรุออกไปฮะ ริมูรุออกไปปุ๊บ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 อยากรู้เหลือเกินว่ามันจะไหวไหมโอ้โหขึ้นพลาดเต็มเลยนะ โอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับดูดูดู เราจะได้เห็น critical ไหมครับโอ้เดี๋ยวขอปล่อยตัวไปก่อนเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ โอเคฮะปั๊บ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 เนี่ย critical มันก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ critical ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผม อ่า อือหืออือหืออือหือ ปั๊บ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 โอ้โหขึ้นพลาดเต็มเลยนะ โอ้โหขึ้นพลาดเต็มเลยครับผม อือหืออือหืออือหือ เริ่มออกเป็น buff หมู่แล้วฮะตอนนี้เริ่มตีเป็น buff หมู่แล้วฮะจากตีเดี่ยวนะฮะตอนนี้ โอ้โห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  โอ้โหขึ้นพลาดเต็มเลยนะครับผมก็ นี่ฮะดูดู skill ของมันกันเลยครับผมมาดูไปด้วยกันเลยนะครับผม มา โอ้โหแต่ฮิวนี่ก็ฮิวแบบสุดๆอ่ะ คือตัวมันฮิวแบบสุดๆเลยนะดูเด็ โอ้โหครับโอ้โหครับ ไปคู่กันได้นะกับพวกซากุระเนี่ยไปคู่กันได้นะผมว่านะ น่าจะน่าจะน่าจะดีอยู่นะครับผมเนี่ย อือหืออือหืออือหือดูครับผมโอ้โหหลุดแล้ว เรียบร้อยนะแตกในพริบตาเลยนะครับผม อือหือครับเดี๋ยวเราไปลองใน พี วี พี กันดูสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเกมนะครับผมสำหรับเจ้าริมูรุนะฮะโอเคโอ้โหยังไม่แตกอ่ะ มาครับผมมาดูกันฮะโอ้โห ป้อมแตกยากมากเลยนะครับผมโอ้โหด่าน hard นะ โหดเกิน โอเคครับผมเดี๋ยวก็แตกนะ เอาเดี๋ยวก็แตกนะครับเนี่ย อื้อหือ อึดถึกทนจริงๆครับโอ้โหนี่ฮะมันขึ้นภาพเต็มเลยนะโอ้โห ภาพเรียบร้อยครับผมมา ทีนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอไป พี วี พี ดู skill ของมันเลยนะครับผมว่าจะไหวแล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมสำหรับ เจ้าริมูรุนะครับผมก็เป็น Ranger ที่แบบว่า ยังไงอะคือ ผมว่าถ้าเกิดใครมีจระเข้แล้วเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่น่าไม่น่าจะเสียดายเสียใจอะไรอะนะครับผมเพราะว่าผมมองว่า skill มันก็คล้ายๆกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาทีมที่มันมีตัวกันบินไปด้วยนะฮะ โอเคนี่ครับผมมีตัวกันบินไปด้วยนะไปครับผมเราไปลุยกันเลยครับผมว่าอ่า พี วี พี เนี่ย ใช้ริมูรุแล้วเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับผมไปไปดูกันฮะ ฟืบ ผมจะปล่อยเน้นปล่อยริมูรุเยอะๆนะ มาแล้วก็มาดู skill กันเลยนะครับผม นี่ฮะมันมันมันก็มันฮิวตั้งแต่หน้าป้อมมันฮิวเลือดตั้งแต่หน้าป้อมมันก็ค่อนข้างดีนะเออ มาแล้วมาถึงจุดมันก็ฮิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนี่ย แล้วก็แบบผสมผสานกับเพื่อนด้วยมันก็ค่อนข้างจะเก่งน่าดูเลยนะฮะ ดูครับผมก็ เรียบร้อยครับผมชนะไปฮะก็ ผมบอกให้นะถ้าเกิดใครเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็ถ้าเกิดมีจจระเข้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรก็ ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับจระเข้แล้วก็ริมูรุนะครับผมอ่า ก็มันมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันนะครับผมสำหรับเจ้าริมูรุกับจระเข้นะฮะแต่ว่าริมูรุเนี่ยมันจะมี skill สองที่ cooldown น้อยนะครับผมในร่าง hyper นะครับอ่า โอเคผมขอ พี วี พี ก่อนนะฮะมาดูริมูรุนะริมูรุไอ้ริมูรุโอ้โหดูฮะ มาครับ มาครับโดนโดนพัดมาแล้วฮะจังหวะนี้ มาครับผมป๊อปขอปล่อยหิมะออกมาก่อนนะเจ้าตัวซัลลี่หิมะนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วครับริมูรุอยู่ไหนฮะ ริมูรุอยู่ไหนครับผมริมูรุของผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับผมดูดูดูครับจะเห็นอะไรชัดไหมครับผม ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> โอเคครับผมไปต่อครับไปต่อนี่นี่ริมูรุนะครับผมริมูรุเฮ้ยจะแตกเอานั่นเนี่ยเราขอพัดก่อนนะฮะจังหวะนี้โอ้โหนี่ครับผมองค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมนะถ้าเกิดไม่เพียบพร้อมเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะยืนหยัดได้นะครับผมบนเอ่อเอ่อลานประลองของเวทีเอ่อ พี วี พี นะครับผมก็ คือจะพึ่งพาตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับผมเออก็ ผมให้ตัวนี้ก็อยู่แบบกลางๆแล้วกันผมไม่ค่อยเก่งนะครับผมไม่ค่อยเก่งมาก อ่าไม่ค่อยเก่งมากนะแต่อนาคตไม่รู้นะมันจะติดเมตาหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับผมสำหรับเจ้าริมุรุนะเออ Ranger ธาตุน้ำเนี่ยมันมัน ถ้ามันไม่โกงจริงๆมันไม่ค่อยติดนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้ามันไม่โกงจริงๆมันไม่ค่อยติดนะริมุรุนะครับผมเออ มาครับ นี่นี่เดินมาแล้วเดินมาแล้วริมุรุนะฮะ ปึ๊บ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 มาริมุรุสอง ริมุรุมามันเป็น Ranger ที่เดินช้าด้วยสิเนี่ย buff ฟึบ โดนแช่ฮะจังหวะนี้ ไปฮะ ไปฮะริมุรุออกมาริออกมารัวๆเลยนะออกมารัวๆเลยนะโอ้โหนี่เห็นโอ้โห ครับผมดูครับผมดูครับผมดูครับผมโอ้โหอยู่หน้าป้อมแล้วนะฮะไป บึ้มโอ้โหแตกครับผมเรียบร้อยนะโอ้โห มาไอดีนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะก็อยู่ที่คลองทองสองนะครับผม โอ้เจอแต่คนไทยครับผมต้องรีเลยฮะ เอาจริงๆผมก็ตีได้นะเพราะว่าไม่ได้ติดตรงไทยนะไอดีนี้นะครับผมแต่ก็ อ่านะเราตีเราไม่อยากตีนะ ไปครับผมมาเดี๋ยวลองปล่อยแค่ทีมแค่ทีมนี้ออกมาดูก่อนนะฮะ มันจะไหวไหมมันจะได้ไหม นี่ฮะ โอ้โหริมูรุริมูรุเป็นไงฮะ ก็ดูด้วยกันนะดูด้วยกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงครับ skill ของมันเนี่ยพอได้หรือเปล่าแต่ผมว่าก็ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับตัวริมูรุนะฮะก็ใครมีจระเข้แล้วก็ถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องก็ได้นะผมว่านะความคิดของผมนะฮะ โดนพัดฮะจังหวะนี้โอ้โหอะไรกันเนี่ยพัดเอาเราพัดกลับครับพัดกลับ ไปครับผมวิ่งไปแล้วครับผมเมริโอดัสนะฮะโอ้โหติด meta เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือถอดออกไม่ได้เลยนะฮะสำหรับทีมข้างบนเนี่ยเขาขาดไม่ได้เลยนะสำหรับเจ้าเมริโอดัสนะฮะโอ้โห ไปฮะ ริมูรุของผมอยู่ไหนนี่ริมูรุครับผมมาแล้วนี่โอ้โหดูดิดูดิ ก็ค่อนข้างค่อนข้างใช้ได้อยู่นะก็ เป็น Ranger ที่ตายยากอยู่นะครับผมอ่าเพราะว่ามันมี skill ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะครับผมเออก็ เรียบร้อยนะฮะโอ้อีกอีกอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกสองคนลุงนะฮะ ไปครับอันนี้มีตัวบินนะ ไป มา ฟื้นโอ้โหฟื้นฟูพลังชีวิตฮะ อือหือดูดิ ผมขอดูตัวมันดิมันจะมันจะตายยากหรือเปล่าผมขอปล่อยแค่สามตัวนะขอปล่อยแค่สามตัวนะอยากรู้ครับผม มาจะไหวไหม จะไหวไหมสามตัวไม่ได้จีต้องปล่อยนี่มาด้วย สี่ตัวนะกับตัวกันบินนะครับผมมา มา ไหวไหม นี่ครับมันยืนอยู่จุดตรงนี้นะ ปึ๊บมา ก็ค่อนข้างไปข้างหน้าแล้วอะนะครับผมเออมันไม่ได้ยืนแถวหลังเลยนะครับผมสำหรับเจ้าริมูรุนะครับผมเนี่ยเห็นไหมยืนตรงเนี้ย เนี่ย มันก็ค่อนข้างยืนยืนอึดถึกทนอยู่นะผมว่านะ เนี่ยแต่เสียอย่างเดียวเป็น Ranger ธาตุน้ำนะครับผม แล้วก็โอ้โหไอตัวบินนี่เป็น Ranger ธาตุไม้ด้วยโอ้โหแบบ ก็จะแพ้ทางกันนิดๆนะฮะคือ ไม้มันชนะน้ำนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเอา เดี๋ยวขอเอาเซรีหิมะมาตบก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ จะจะตบได้ไหมจะตบได้โอเคเรียบร้อยล่วงล่วง ล่วงไปแล้วครับผมไปครับผมริมูรุไปต่อริมูรุไปต่อครับผมนี่ริมูรุ ริมูรุมาแล้วฮะปั๊บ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 ไหนอะนี่อยู่นี่ มันจะอยู่โซนนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยมันจะฝังตัวอยู่ มันก็ยืนอยู่ใกล้ๆซากุระนะก็ combo กันได้นะ combo กันได้นะครับผมอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันมันก็ถึงกันอยู่แล้วนะครับผมเออก็ คือตัวจุดยืนของมันเนี่ยก็สามารถ combo ได้หลายๆตัวเลยนะครับผมจุดยืนตรงนี้มันก็ค่อนข้างได้หลายตัวเลยนะครับผมก็ ยังไงก็เปิดได้นี่ก็น่าปั้นนะแต่ถ้าเกิด ทำจระเข้ max ไปแล้วก็ไม่ต้องทำ max ก็ได้นะผมว่านะเออถ้าเปิดได้แล้วนะครับผมเออก็ลองดูแล้วกันนะครับผมส่วนความคิดส่วนตัวของผมนะริมูรุนี่ก็ ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ผมมองว่าเก่งแต่ไม่เก่งมากนะครับผมแต่ความสามารถฟื้นพลังนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการรีวิว skill ของเจ้าริมูรุนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย